คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ สองพันสามร้อยสิบเจ็ด เทือกเขาชื่อหลง พี่หานคำพูดของพี่เป็นแค่ความเห็นของคนนอกเหยาเอ๋อเป็นลูกสาวบุญธรรมของข้าลี่เอ๋อก็ศิษย์สายตรงของข้าพวกนางจะออกไปจากที่นี่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ในความเห็นของข้าให้พวกนางอยู่ที่นี่อีกสักพักจะดีกว่าแล้วค่อยกลับเผ่าของพวกนางหลังจากชิงหยวนจือคิดไปคิดมาจากนั้นก็พูดว่าโอ้เจ้าพูดว่าอะไรนะหานลี่ได้ยินดังนั้นก็ตกใจนิดหน่อยเขาจึงหันไปมองหยวนเหยาและเหยียนลี่ หญิงสาวทั้งสองก็มองมาพร้อมส่งยิ้มให้ เรื่องนี้ให้หยวนเหยาเป็นคนอธิบายเธอมันเกินอำนาจของข้าแล้วให้สหายเข้าใจผิดคงพูดมากไม่ได้แต่หากพวกนางต้องการจะจากไปข้าก็ไม่ห้ามชิงหยวนจือพูดด้วยสีหน้าจริงจัง พี่หานเกรงว่าตอนนี้พวกเราทั้งสองคนจะไม่สามารถกลับเผ่าได้ทันทีอย่างน้อยต้องอยู่กับอาจารย์อีก สองร้อยถึงสามร้อย ปีถ้าพี่ตรวจกายหยาบของพี่สาวข้าก็จะเข้าใจหยวนเหยาเห็นมองมาจึงพูดเสียงเบา กายหยาบ หานลี่รู้สึกสงสัยอย่างมาก จากนั้นก็ปลดปล่อยจิตสัมผัสไร้รูปร่างออกมาคลุมร่างของหยวนเหยาเอาไว้ หลังจากผ่านไปสักครู่สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย ที่แท้กายเนื้อก็ไม่เสถียรเล็กน้อยหรือว่าเป็นเพราะตอนแรกที่เจ้าใช้พลังย้อนกลับทำให้มีผลกระทบต่ออนาคต พี่หานเดาได้แม่นเหมือนตาเห็นแม้ว่าในตอนแรกอาจารย์ข้าจะหลอมโอสถพิเศษหลายชนิดทำให้กายหยาบของพวกเรากลับคืนมาแต่ร่างครึ่งผีครึ่งคนของข้ากับศิษย์น้องอยู่นานมาเกินไป จึงจำเป็นต้องใช้ของวิเศษสองชนิดจากแม่น้ำอเวจีเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับกายหยาบของข้าเพื่อให้แข็งแรงหากข้าจากไปที่นี่ในตอนนี้เกรงว่ามันไม่เสร็จสมบูรณ์เหยียนลี่อธิบายให้ละเอียดยิ่งขึ้น อย่างนี้นี่เองหากเป็นเช่นนั้นล่ะก็พวกเจ้าคงไม่เหมาะที่จะออกเดินทางตอนนี้หานลี่พยักหน้า พี่หานวางใจเถอะเหยาเอ๋อกับลี่เอ๋อพยายามอย่างหนักเพื่อช่วยข้าให้ผ่านเคราะห์สวรรค์ครั้งนี้เดิมทีข้าวางแผนว่าหลังจากที่ข้าผ่านด่านเคราะห์แล้วจะสอนวิชาที่ยากให้พวกนางระหว่างให้พวกนางอยู่ที่นี่ไม่กี่ร้อยปีจากนี้ไม่ถือว่าเป็นการปล่อยเวลาอย่างเปล่าประโยชน์แน่นอนการที่พวกนางจะขึ้นไปในระดับนั้นก็มิใช่หรือที่เป็นไปไม่ได้ชิงหยวนจึงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม พ่อบุญธรรมข้ากับศิษย์พี่สามารถขึ้นไปถึงระดับมหาเมธีได้จริงหรือเมื่อหยวนเหยาได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกตกใจอย่างมาก เหยียนลี่ที่อยู่ข้างๆก็รู้สึกตื่นเต้นด้วยเช่นเดียวกัน ฮ่าฮ่าคนอื่นคงไม่รู้พวกเจ้ามีโอกาสเช่นนั้นแน่นอนเพราะพวกเจ้ามีข้าคอยชี้แนะอย่างไรเล่าแล้วเจ้ายังมาจากที่เดียวกับพี่หานยิ่งมีเขาคอยช่วยหลักก็โอกาสของพวกเจ้าก็มีมากกว่าผู้บำเพ็ญเพียรทั่วไปนักสหายหานเจ้าว่าอย่างไรสีหน้าของชิงหยวนจือก็ปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ เดิมทีข้าเองก็คิดเช่นเดียวกับพี่หยวนหลังจากนี้ไปต้องมีสักวันที่แม่นางหยวนเหยาและแม่นาง เหยียนลี่ไปสู่ขั้นมหาเมธีผู้น้อยแซ่หานจะช่วยห่างๆอย่างเต็มกำลังหานลี่หัวเราะเบาๆชิงหยวนจือใช้มือข้างหนึ่งลูบเคราเบาๆแล้วหัวเราะเสียงดัง หยวนเหยามองมาที่หานลี่แววตาของพวกเขาอบอุ่นราวกับฤดูใบไม้ร่วงมีบรรยากาศแปลกๆอบอวลอยู่ในนั้น ใบหน้าของเหยียนลี่เต็มไปด้วยความสุข จริงสิก่อนหน้านี้ที่ข้าปิดด่านเคราะห์สวรรค์อยู่เห็นเด็กคนหนึ่งร่างกายสีม่วงทองที่ใช้ปราณกระบี่รูปร่างพิสดารเขาสามารถฆ่าเทพปู้เมียด้วยท่าทีสบายๆและปราณจากตัวขององค์เขาทำให้ข้ารู้สึกคุ้นเคยอย่างมากแต่ก็ไม่รู้ว่าเขามาจากที่ใดสหายหานช่วยบอกข้าได้หรือไม่อยู่ๆชิงหยวนจือก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ จึงถามด้วยความสงสัย ฮือหือที่แท้สหายชิงก็ถามถึงจินเอ๋อนี่เองเหมือนว่าสหายชิงน่าจะเดาได้บางส่วนแล้วสินะหานลี่ตอบกลับอย่างไม่บอกข้อมูลมากนัก หรือว่าจะเป็นราชาแมลงกลืนทองคำตัวนั้นคาดไม่ถึงว่าเจ้าจะเลี้ยงมันจริงๆไม่เลวเลยคงมีแต่ราชาแมลงกลืนทองคำตัวนั้นเท่านั้นแหละที่ฆ่ามหาเมธีเหมือนฆ่าหมาตัวหนึ่งชื่อเสียงของเซียนเมื่อมาอยู่ตรงหน้าเขาก็เหมือนเป็นเรื่องจอมปลอมเลยแต่ไม่ทราบว่าสหายหานทำเช่นนั้นได้อย่างไรแม้ว่าในใจของชิงหยวนจือจะสามารถคาดเดาได้สามส่วนแล้วแต่สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปมาไม่หยุด เป็นเรื่องโชคดีที่สามารถเลี้ยงเขาได้ขั้นตอนในการเลี้ยงเขาก็เหมือนที่ข้าฝึกในครั้งที่สองเลยแต่ก็ต้องขอบคุณคำแนะนำของสหายชิงมิฉะนั้นข้าคงไม่สามารถมีโอกาสเช่นนี้ได้หานลี่ยิ้มน้อยๆจากนั้นก็ประสานมือคำนับขอบคุณชิงหยวนจือ ตอนนั้นข้าก็แค่พูดเรื่อยเปื่อยไปเท่านั้นคิดไม่ถึงว่าสหายจะสามารถฝึกแมลงวิญญาณฟ้าแบบนี้ขึ้นมาได้โชคชะตาของเจ้าช่างดีจริงๆหากมีราชาแมลงตัวนี้สหายหานก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสำรวจแดนวิญญาณเลยจริงสิสหายหานสามารถเรียกเขาออกมาให้ข้าพบได้หรือไม่ชิงหยวนจือหัวเราะอย่างขื่นขมแววตาไม่ปกปิดความอิจฉาเลยสักนิด สหายชิงพูดเกินไปแล้วแดนวิญญาณนี้กว้างใหญ่มีชนเผ่ามากมายไม่รู้ว่ามีผู้เก่งกาจซ่อนตัวอยู่อีกมากเท่าไหร่แม้ว่าราชาแมลงจะแข็งแกร่งจะให้พึ่งพาตลอดก็คงไม่ได้ส่วนราชาแมลงตัวนั้นตอนนี้ยังไม่กลับมาถ้าเขากลับข้าจะเรียกให้มาเจอสหายก็แล้วกันหานลี่ส่ายหน้าแล้วพูดอย่างไม่เห็นด้วย สหายหานถ่อมตัวมากเกินไปแล้วเมื่อชิงหยวนจือได้ยินเช่นนั้นก็หัวเราะดีใจ สหายวางใจเถิดจริงสิสหายชิงรู้จักกลุ่มพันธมิตรการค้าเฮ่อเหลียนหรือไม่หานลี่ถามอย่างไม่ใส่ใจ กลุ่มพันธมิตรการค้าเฮ่อเหลียนนั่นคือกลุ่มมหาอำนาจที่สามารถครอบคลุมหลายแผ่นดินข้าเองก็รู้นิดหน่อยเจ้าต้องไปติดต่อกับพวกเขาหรือชิงหยวนจือตกใจอย่างมาก ไม่ได้ติดต่อแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องมีพูดคุยกันบ้าง ดังนั้นจึงหวังว่าสหายชิงจะมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาบ้างหานลี่หัวเราะเบาๆเรื่องนี้ง่ายมากเดี๋ยวข้าจะมอบม้วนคัมภีร์หยกที่เป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับพวกเขาให้เจ้าโดยเฉพาะชิงหยวนจือกล่าวสัญญาอย่างง่ายดาย เช่นนั้นผู้น้อยแซ่หานจะต้องขอขอบคุณแล้วหานลี่รู้สึกดีใจอย่างมาก เวลาต่อมาหลังจากที่เขากับชิงหยวนจือพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องการผ่านเคราะห์สวรรค์ในถ้ำสุดท้ายในวันนี้หานลี่ก็ได้พักอยู่ที่จวนของเขา เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อหานลี่กำลังจะเดินออกจากบ้านศิลาด้านนอกมีหญิงสาวสวมชุดขาวงดงามดั่งเทพเซียนคนหนึ่งยืนอยู่อย่างเงียบๆเมื่อนางเห็นเขาออกมา ก็ยิ้มพร้อมพูดว่า พี่หานวันนี้เหยาเอ๋อจะอยู่กับพี่ทั้งวันเลยดีหรือไม่ เจ็ดวันต่อมาเหนือดินรกร้างในแม่น้ำอเวจีจู่ๆก็มีเสียงระเบิดดังตุ้มเกิดขึ้น ทันใดนั้นเองปราณกระบี่สีเขียวอ่อนก็กวาดออกไปมิติสีเทาอยู่กลางอากาศก็ถูกแหวกขึ้นรอยแยกสีดำสนิทขนาดยาวอย่างแปลกประหลาด เรือยักษ์ย้ายสีดำที่จอดอยู่ด้านล่างก็ส่งเสียงหึมๆและค่อยๆบินเข้าไปในรอยแยกสีดำนั้นหลังจากแสงสว่างวาบเรือยักษ์ย้ายลำนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นไม่นานรอยแยกสีดำกลางท้องฟ้าแห่งนั้นก็ปิดสนิท กองหินที่ห่างจากตรงนั้นไม่ไกลแม่นางหยวนเหยาและแม่นางเหยียนลี่จ้องมองภาพนั้นอย่างเงียบๆไปกันเถอะพี่ชายสุดที่รักของเจ้าได้ออกจากมิตินี้ไปแล้วน้องสาวเจ้าไม่ต้องเสียใจไปขอเพียงแค่รออีกสองร้อยปีกายหยาบของพวกเราเสถียรเมื่อไรเจ้าก็สามารถกลับเผ่ามนุษย์ไปเจอเขาได้หือๆเวลาแค่นี้เจ้าทนรอต่อไปไม่ไหวหรืออยู่ๆเหยียนลี่ก็หลุดหัวเราะหือๆออกมา เฮ้ยพี่ชายสุดที่รักของข้าที่ไหนกันข้ากับพี่หานคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่หลายวันมานี้ข้าเห็นพี่แอบมองพี่หานตลอดเลยพี่คงไม่มีความรู้สึกพิเศษกับเขาหรอกนะใบหน้าของหยวนเหยาแดงขึ้นและพูดโต้ตอบเสียงเบา ข้าแอบมองพี่หานอยู่หลายครั้งทีเดียวแต่สายตาของข้ากับเจ้าไม่เหมือนกันพี่สาวแค่สงสัยเท่านั้นเหมือนเขาจะไม่สนใจอะไรแต่ทำไมถึงสามารถบำเพ็ญเพียรจนอยู่ระดับเดียวกับอาจารย์ได้เร็วขนาดนี้ เหยียนลี่พูดอย่างไม่ใส่ใจ เฮ้อใครจะรู้เล่าพี่นั่นแหละปากไม่ตรงกับใจแน่ๆฮือหือเช่นนั้นให้พี่สาวถอยออกมาดีหรือไม่ยอมให้น้องสาวมองไปก่อนแต่ถ้าดูเสร็จแล้วน้องก็ต้องรับผิดชอบพี่ด้วยล่ะสองสาวพูดคุยกันอย่างเฮฮา เทือกเขาชื่อหลงเป็นแดนวิญญาณที่มีชื่อเสียงของแผ่นดินใหญ่เฟิงหยวน เทือกเขาแห่งนี้มีความยาวมากกว่าหลายล้านลี้ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นตรงที่สิบยอดเขาของที่นี่ล้วนเป็นภูเขาไฟยอดเขาบางลูกมีการพ่นลาวาสีแดงหรือเป็นเถ้าภูเขาไฟสีดำตลอดทั้งปีทำให้เทือกเขาเหล่านี้แทบจะไม่มีต้นไม้ขึ้นเลย อีกทั้งมันยังร้อนอย่างมาก แต่สำหรับเทือกเขาชื่อหลงที่นี่มีศิลาวิญญาณธาตุไฟและแร่ชนิดต่างๆมากมายอีกทั้งมียาเสริมวิญญาณธาตุอย่างที่หาพบได้ยากในต่างแดนด้วยแม้ว่าพื้นที่แห่งนี้จะอันตรายมากเพราะมีการปะทุของลาวาอยู่ตลอดแต่ทุกๆปีก็สามารถดึงดูดแขกมาได้เป็นจำนวนมาก วันนี้ชายแดนของเทือกเขาใกล้กับภูเขาไฟลูกเล็กที่เพิ่งปะทุออกมามีคนกลุ่มหนึ่งประกอบด้วยคนจากหลายเผ่ามารวมตัวกันพวกเขาใช้ช่วงเวลาที่ภูเขาไฟหยุดระเบิดค่อยๆทยอยเข้าไปพื้นที่หลุมยุบพวกเขาก้มหน้าก้มตาหาศิลาวิญญาณธาตุไฟและแร่ชนิดต่างๆทุกครั้งที่ภูเขาไฟระเบิดแร่ระดับต่ำพวกนี้จะถูกขับออกมาพร้อมกับเถ้าภูเขาไฟและกระจัดกระจายออกมาในบริเวณใกล้เคียง คนกลุ่มนี้มีวรยุทธ์ไม่สูง ส่วนมากจะอยู่ในระดับการฝึกฝนเท่านั้นระดับสูงที่สุดคือระดับสร้างปราณ ระดับต่ำเช่นนี้สมแล้วกล้าหาเพียงสมบัติระดับต่ำที่ชายแดนเทือกเขาชื่อหลงและไม่กล้าเข้าไปในส่วนลึกของเทือกเขา ทันใดนั้นชายต่างแดนที่มีสีหูผิวสีเหลืองก็ชะงักไปเขารู้สึกได้ว่าแสงแดดรอบข้างมืดลงทันทีและเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าใบหน้าของเขาก็ซีดขาวไร้เลือดพร้อมกรีดร้องเสียงแหลมออกมา เมื่อคนอื่นๆที่ได้ยินเสียงกรีดร้องนั้นพวกเขาก็หยุดการเคลื่อนไหวและเงยหน้ามองท้องฟ้าพร้อมกัน ชาวต่างแดนทุกคนล้วนเบิกตากว้างอ้าปากค้าง กลางอากาศห่างจากพวกเขาประมาณหมื่นจั้งมีเรือเหาะสีดำขนาดใหญ่ลอยอยู่โดยไม่รู้ว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไรมันมาอย่างไร้สุ้มไร้เสียงเหมือนกับเกาะขนาดใหญ่ลอยออกมาเงียบๆอีกทั้งบนเรือยักษ์ย้ายนั้นมีหุ่นเชิดสวมเกราะจำนวนมากเดินไปเดินมาแค่ในเวลาสั้นๆพวกเขาจึงไม่สามารถนับจำนวนได้ ชาวต่างแดนที่อยู่ด้านล่างระดับต่ำสุดระดับฝึกฝนไม่เคยได้เห็นเรือเหาะที่มีความยิ่งใหญ่เกรียงไกรเท่านี้มาก่อนพวกเขาจึงตกใจกันอย่างมาก คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ สองพันสามร้อยสิบแปด ยอดเขาเฮยเจียว เมื่อลำแสงวิญญาณจากเรือยักษ์สีดำสว่างวาบขึ้นลำแสงสีขาวก็ส่องลงมาด้านล่างไม่กี่วินาทีต่อมาด้านบนของชายชราจากต่างเผ่าผมสีขาวงอกเห็นเด็กสาวอายุประมาณ สิบห้าสิบหก หน้าตางดงาม สหายท่านนี้ที่นี่คือเทือกเขาชื่อหลงใช่หรือไม่เด็กสาวคนนั้นถามชายชราด้วยความอ่อนโยนพร้อมกวาดสายตามองไปรอบๆระดับของชายชราคนนี้อยู่ระดับสร้างปราณขั้นต้นเท่านั้นและบังเอิญว่าเป็นระดับสูงสุดของคนในที่นี่แล้ว เรียนท่านอาวุโสที่นี่คือเทือกเขาชื่อหลงขอรับชายชราคนนี้ไม่มีทางรับรู้ได้ถึงระดับฝึกตนของเด็กหญิงคนนี้และคิดว่าฝีมือของนางน่าจะยากที่เขาจะคาดเดาจึงตอบด้วยเสียงสั่นๆมาถูกที่แล้วจริงๆในเมื่อที่นี่คือเทือกเขาชื่อหลงสหายรู้หรือไม่ว่ายอดเขาเฮยเจียวอยู่ที่ใดสาวน้อยคนนั้นรู้สึกดีใจอย่างมากและรีบถามต่อโดยทันที ผู้อาวุโสจะไปที่ยอดเขาเฮยเจียวหรือที่นั่นเป็นศูนย์กลางของเทือกเขาชื่อหลงด้านในอันตรายอย่างมากและเป็นเขตหวงห้ามชายต่างเผ่าตอบอย่างตกใจ เขตหวงห้ามเช่นนั้นก็ถูกต้องแล้วท่านไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของพวกข้าแค่บอกทางไปก็พอสาวน้อยคนนั้นหัวเราะเสียงใส ขอรับหากท่านผู้อาวุโสและพวกพ้องต้องการไปที่ยอดเขาเฮยเจียวก็แค่มุ่งตรงไปทางทิศตะวันตกก็พอขอรับบริเวณนั้นจะเป็นใจกลางของเทือกเขาแห่งนี้จากนั้นท่านจะเห็นยอดเขาสามลูกที่เป็นตัวอักษรที่นั่นก็คือยอดเขาเฮยเจียวขอรับชายต่างเผ่าคนนั้นตกใจอย่างมาก ดีมากข้าจะให้ศิลาวิญญาณก้อนนี้เป็นรางวัลก็แล้วกันสาวน้อยพยักหน้าพร้อมโยนศิลาวิญญาณคุณภาพดีให้เขาสองสามก้อนจากนั้นก็กลายร่างเป็นลูกบอลแสงแล้วกลับขึ้นไปบนเรือยักษ์ย้ายสีดำอีกครั้ง หลังจากเวลาผ่านไปเรือลำยักษ์ย้ายสีดำลำนั้นก็บินเข้าไปในส่วนลึกของเทือกเขาพร้อมเสียงดังลั่น ชายชราต่างเผ่าที่ยืนถือศิลาวิญญาณคุณภาพดีอยู่ในมือก็มีสีหน้าตกใจอย่างมาก หินคุณภาพสูงเหล่านี้สำหรับผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงไม่นับว่าเป็นอะไรได้แต่สำหรับคนระดับสร้างปราณแล้วถือว่าได้ลาภก้อนใหญ่ แต่ชายชราคนนั้นก็สัมผัสได้ถึงสายตาอิจฉาริษยามาจากคนรอบข้างหัวใจก็เต้นแรงขึ้นเขารีบเก็บศิลาวิญญาณในมือและรีบจากไปจากที่นี่อย่างรวดเร็ว เมื่อชายชราคนนั้นบินออกมาได้ไม่นานผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่ระดับไม่ต่างจากเขาก็ทยอยออกจากที่แห่งนั้นอย่างเงียบๆคนที่อยู่ระดับต่ำกว่าระดับฝึกปราณคนอื่นเมื่อเห็นดังนั้นก็มีสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรมากพวกเขาต่างก้มหน้าหาของวิเศษธาตุไฟกันต่อไปแน่นอนว่าเรือศักดิ์สิทธิ์มารสีดำลำนี้เป็นของหานลี่และตัวของหานลี่เองก็กำลังยืนอยู่ที่หัวเรือเขากำลังทอดสายตามองไปทางใจกลางของเทือกเขาแห่งนี้ ด้านข้างของเขามีเซวีพวกจูกัวเอ๋อและคนอื่นๆยืนอยู่เช่นกัน การประมูลของกลุ่มพันธมิตรการค้าเฮ่อเหลียนในครั้งนี้คาดไม่ถึงว่าจะจัดในที่แบบนี้ช่างทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆแต่ชายต่างเผ่าพวกนั้นเหมือนว่าจะไม่รู้เรื่องพวกนี้จู่ๆหานลี่ก็พูดขึ้น ผู้อาวุโสหานคนที่รู้เรื่องประมูลในครั้งนี้จะเป็นคนที่มีระดับหลอมศูนย์ขึ้นไปเดิมทีพวกต่างเผ่าเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้เรื่องนี้แต่ว่าหากนับจากเวลาแล้วงานประมูลเริ่มขึ้นในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเชื่อว่าจะต้องมีคนเข้ามาที่นี่เพิ่มมากขึ้นไม่แน่ว่าผู้อาวุโสอาจจะได้รับโชคพิเศษจากในงานประมูลก็ได้เซวิพวกก้าวเท้าขึ้นมาด้านหน้าแล้วกล่าวด้วยความเคารพ โชคพิเศษงั้นหรือข้าก็หวังแบบนั้นนะแต่ด้วยระดับของข้าข้าคิดว่าน่าจะมีของน้อยชิ้นมากที่จะเข้าตาข้าแต่ถ้ามีมหาเมธีคนอื่นร่วมลงประมูลด้วยก็ไม่แน่หานลี่พยักหน้าแล้วพูดด้วยเปื่อย ท่านอาวุโสโปรดวางใจด้วยประสบการณ์ที่ข้าน้อยเคยร่วมงานประมูลมาคนที่อยู่ระดับมหาเมธีเช่นเดียวกับท่านจะต้องมาร่วมงานนี้ไม่น้อยอย่างแน่นอนนอกจากงานประมูลที่ผู้อาวุโสเข้าร่วมแล้วส่วนใหญ่จะเป็นการแลกเปลี่ยนวิชากันเป็นการส่วนตัวในงานประมูลผู้อาวุโสอาจจะไม่ได้ของติดมือแต่ข้าเชื่อว่าในงานนี้ท่านต้องได้ประโยชน์แน่นอนเซวิพัวเสียงเบาแล้วกล่าวตอบ แลกเปลี่ยนวิชาน่าสนใจมากทีเดียวหานลี่กล่าวด้วยความสนใจ ครึ่งชั่วยามต่อมาด้านหน้าก็ปรากฏเทือกเขาสามลูกให้เห็น ยอดของเทือกเขาที่สามเป็นตัวอักษรพินกองหินตรงกลางเป็นสีแดงดำกลิ่นกำมะถันฉุนจมูกโชยออกมาพร้อมกับลมร้อน ทันทีที่เรือยักษ์ย้ายสีดำเข้าใกล้ยอดเขาลูกนั้นในระยะร้อยลี้ก็ถูกผู้คุ้มกันชาวอินทรียักษ์ที่เป็นชนต่างเผ่าเข้ามาขวางทางไว้ก่อน ผู้คุ้มกันเหล่านี้สวมชุดเกราะสีดำด้านหลังห้อยคันธนูและมีดใบหน้าของพวกเขาสวมเกราะเหล็กปิดประดิงใบหน้าแต่ทุกคนล้วนรูปร่างสูงใหญ่เกือบจะใหญ่กว่ามนุษย์สองช่วงหัว ทุกส่วนในร่างกายของเขาล้วนเป็นสีดำรูปร่างใหญ่โตผิดปกติเวลาบินก็รวดเร็วดั่งพายุหมุน ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายด้านหน้าเป็นเขตหวงห้ามของกลุ่มพันธมิตรของเราหากไม่มีเทียบเชิญหลักก็ข้าคงให้พวกท่านผ่านเข้าไปไม่ได้แม้ว่าผู้คุ้มกันกลุ่มจะเข้าไปขวางทางแต่เมื่อเห็นรูปร่างของงอเรือยักษ์และหุ่นเชิดที่สวมชุดเกราะจำนวนมากที่อยู่บนเรือเขาจึงรู้ได้ว่าคนบนเรือต้องเป็นคนใหญ่คนโตแน่นอนจึงต้องให้ความเคารพและแจ้งด้วยเสียงเบาเขาไม่กล้าที่จะทำตัวดูถูกอีกฝ่าย เทียบเชิญใช่ของชิ้นนี้หรือไม่หลังจากหานลี่พูดกับเซวีพั่วเสียงต่ำจากทิศหัวเรือ เซวีพั่วยกข้อมือขาวๆของตนเองขึ้นแสงสีขาวก็ปรากฏออกมา หัวหน้าผู้คุ้มกันหยิบเทียบเชิญสีขาวมาไว้ในมือจากนั้นก็ก้มดูอย่างละเอียดมันคือป้ายไม้สีขาวด้านหนึ่งสลักอักขระวิญญาณที่ไม่ทราบชื่ออยู่รูปร่างดูสวยงามมากอีกด้านมีอักษรที่แปลว่าพันธมิตรสีเงินอ่อนสลักอยู่ ที่แท้ก็เป็นท่านผู้มีเกียรตินั่นเองแน่นอนว่าท่านสามารถเข้าเขตหวงห้ามได้ขอรับข้าจะให้คนนำทางท่านอาวุโสไปด้วยตนเองหลังจากที่ผู้คุ้มกันตรวจสอบป้ายไม้ในมือเสร็จเขาก็รีบคืนเทียบเชิญและกล่าวต้อนรับอย่างไม่ต้องใช้เวลาคิด ผู้คุ้มกันเหล่านี้ไม่มีความตั้งใจที่จะตรวจค้นเรือของหานลี่อยู่แล้ว เซวีพวกพยักหน้าแล้วหยิบเทียบเชิญกลับมาพร้อมบินกลับมาที่เรือยักย้าย ผู้คุ้มกันกลุ่มนี้ให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งไว้เพื่อนำทางพวกเขาส่วนคนอื่นๆก็กระจายไปตามจุดต่างๆเพื่อลาดตระเวนต่อ ผู้คุ้มกันคนนั้นบินนำทางไปที่ยอดเขาทั้งสามลูกนั้น ระหว่างทางก็ยังเจอกับกลุ่มลาดตระเวนกลุ่มอื่นอีกแต่เมื่อเห็นว่ามีอินทรีนำขบวนอยู่แล้วก็เลยไม่เข้ามาขวางอะไร ในตอนที่เรือยักย้ายกำลังบินข้ามยอดเขาลูกหนึ่งอยู่นั้นด้านหน้าของเขาก็ปรากฏระลอกคลื่นแปลกๆเกิดขึ้นยอดเขาด้านหน้าดูเลือนรางจากนั้นก็มีประตูแสงสีขาวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาประตูบานนั้นมีขนาดสูงเกือบพันจ้าง บริเวณใกล้ประตูแสงนั้นก็ปรากฏอาคารทรงโบราณนับร้อยกว่าหลังคาเรือนขนาดแตกต่างกันบ้างก็มีทรงกลมบ้างก็มีทรงสี่เหลี่ยมและมีผู้คุ้มกันอินทรียักษ์จำนวนมากบินไปบินมาอีกด้วย เมื่อเรือยักษ์ย้ายสีดำลำนั้นเข้าใกล้ก็สามารถดึงดูดความสนใจจากผู้คุ้มกันจำนวนมาก ในตอนนั้นเองหลังจากที่เรือยักษ์ย้ายส่งเสียงครืนครืนระยะห่างจากประตูแสงแห่งนั้นก็ลดลงเรื่อยๆหานลี่ขมวดคิ้วขึ้นเบาๆใช้จิตสัมผัสกวาดมองรอบๆทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงระลอกคลื่นที่มีความแปลกประหลาดเขาก็พอเข้าใจแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นเองอินทรียักษ์ย้ายตัวนั้นที่คอยนำทางก็หยุดลงที่ด้านข้างๆเรือและกล่าวอธิบายกับทุกคนบนเรือยักษ์ย้ายว่า เมื่อผ่านประตูสวรรค์ทมิฬนี้ไปก็ถือว่าได้เข้าไปในเขตหวงห้ามแล้วแต่เบื้องบนมีคำสั่งไว้ว่าภายในเขตหวงห้ามห้ามใช้ของวิเศษเดินทางทางอากาศทุกชนิด ดังนั้นเกรงว่าต้องขอให้ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายเก็บเรือลำนี้ก่อนถึงจะสามารถผ่านประตูสวรรค์ทมิฬแห่งนี้ได้เช่นนั้นผู้น้อยขอส่งเพียงเท่านี้หากไม่ได้รับคำสั่งจากทางการท่านไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ เข้าใจแล้วเจ้าไปเถอะเซวี่พวกที่อยู่เรือตอบรับเสียงเบา จากนั้นเรือยักษ์ย้ายสีดำก็ส่งเสียงดังโครมครามอักษรรูนจำนวนนับไม่ถ้วนรัศมีลำแสงนับหมื่นเส้นก็ปรากฏขึ้นจากนั้นเรือลำนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากลำแสงหายไปก็เหลืองหานลี่และคนอื่นๆที่ยังอยู่ที่เดิม ผู้คุ้มกันอินทรีตัวนั้นก็รู้สึกตกใจอย่างมากเขาคำนับให้หานลี่และคนอื่นๆอีกครั้งแล้วค่อยออกจากพื้นที่นี้ หานลี่เซวี่พวกจูกัวเอ๋อบรรพชนฮั่วสือและคนอื่นๆก็มุ่งตรงไปทางประตูแสงนั้น ผู้คุ้มกันอินทรียักษ์ที่อยู่ใกล้ๆประตูก็ใช้สายตาอยากรู้อยากเห็นสำรวจหานลี่และคนอื่นๆแต่ไม่มีใครกล้าไปขวางทางเขาสักคน อะไรนะระดับมหาเมธีเข้าประตูสวรรค์ทมิฬมาอีกคนแล้วหรือดีมากเข้าใจแล้วข้าจะส่งคนไปต้อนรับเขาเดี๋ยวนี้พวกเขาทำงานของพวกเจ้าให้ดีต่อไปชายชราผมแดงคนหนึ่งพูดกับกำแพงหินตรงหน้าของชายคนนั้นเป็นภาพของผู้คุ้มกันสวมเกราะดำคนหนึ่ง ห้องนี้เป็นห้องลับนอกจากกำแพงหินสองสามก้อนแล้วก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย ผนังทั้งสี่ด้านของห้องเต็มไปด้วยอัญมณีหลากสีฝังอยู่มากมายจนเป็นแสงระยิบระยับและยังมีหมอกสีเขียวจางๆลอยอยู่กลางอากาศทำให้ห้องโถงนี้ดูลึกลับอย่างมาก หลังจากชายชราคนนั้นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็สะบัดแขนเสื้อลำแสงสีแดงก็สว่างว่าภาพของผู้คุ้มกันบนกำแพงหินก็หายไปแล้วแต่กลับเป็นรูปเรือยักษ์ย้ายสีดำปรากฏขึ้นมาแทน อีกทั้งยังเงาบนเรือที่ไม่ชัดเจน ชายชราผมแดงหรี่ตามองหลังจากมองเรือลำนั้นอยู่นานเขาก็ขมวดคิ้วแน่นขึ้นทันใดนั้นเขาก็ยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาเคล็ดวิชาหนึ่งก็ถูกซัดออกไปในกำแพงหิน ฟู่หลังจากเสียงนั้นดังขึ้นเงาคนบนเรือยักษ์ย้ายสีดำก็พุ่งออกไปด้วยความเร็วไม่น่าเชื่อต่อมาบนกำแพงหินก็ปรากฏภาพที่ชัดเจนขึ้นขยายใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมสิบเท่า ภาพที่เห็นคือใบหน้าของหานลี่เซวีพั่วและคนอื่นๆสายตาของชายชราผมแดงกวาดมองเซวีผู้บรรพชนฮวาสือและคนอื่นๆอย่างผ่านๆและสุดท้ายสายตาก็จับจ้องที่หานลี่ เอ๊ะคนผู้นี้หน้าตาคุ้นๆเหมือนว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อนชายชราผมแดงพูดกับตัวเอง คัมภีร์วิถีเซียนตอนที่ สองพันสามร้อยสิบเก้า สาวงาม หลังจากชายชราผู้นั้นกระพริบตาอยู่หลายครั้งเขาก็พลิกฝ่ามือข้างหนึ่งขึ้นมาแสงสีขาวสว่างวาบจากนั้นม้วนคัมภีร์หยกสีขาวก็ปรากฏขึ้น ปากของชายชราผมแดงร่ายคาถางึมงำแล้วเอานิ้วชี้จิ้มไปที่ม้วนคัมภีร์นั้น ในตอนนั้นเองม้วนคัมภีร์หยกก็มีแสงสว่างขึ้นด้านในมีรูปภาพคนเหมือนพลิกไปเรื่อยๆชายชรามองภาพวาดเหมือนเหล่านี้ด้วยสายตาเย็นชา จู่ๆแสงนั้นก็หยุดลงภาพคนเหล่านั้นหยุดหมุนเช่นกัน ภาพที่ปรากฏออกมานั้นคือชายสวมชุดคลุมสีเขียวเขียและมีอีกสองคนอยู่ด้านหลังอีกคนในภาพนั้นคือหานลี่จริงๆคนผู้นี้คือมหาเมธีจากเผ่ามนุษย์จริงๆด้วยฝีมือไม่ธรรมดาเก่งกว่าระดับมหาเมธีทั่วไปนักเหมือนว่าจะต้องต้อนรับอย่างดีที่สุดแล้วชายชราผมแดงพูดกับตัวเองอย่างครุ่นคิดแปะแปะเสียงตบมือของเขาดังขึ้น จากนั้นกำแพงด้านหนึ่งในห้องลับแห่งนี้ก็เกิดระลอกคลื่นขึ้นและมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตางดงามสวมชุดนางในสีม่วงปรากฏอยู่ตรงหน้าของชายชรา คารวะท่านหัวหน้าใหญ่เชิญสั่งการมาได้เลยเจ้ากะ เฟยอวินอีกเดี๋ยวเจ้าจัดคนไปรับสหายหานลี่คนนี้หน่อยนะต้อนรับอย่างดีที่สุดเพราะเขาเป็นแขกระดับสูงต้องทำให้คนผู้นี้พอใจกับกลุ่มพันธมิตรของเราให้มากที่สุดชายชราผมแดงพูดช้าๆรับรองอย่างดีที่สุดข้าน้อยเข้าใจแล้วข้าจะรับรองคนผู้นี้ด้วยตนเองไม่มีทางทำให้เขาไม่ประทับใจแน่นอนหญิงสาวในชุดนางในสีม่วงตกใจและตอบกลับด้วยความเคารพ ดีมากหากเจ้าเป็นคนจัดการเรื่องนี้ข้าเองก็วางใจรีบไปเถอะคนผู้นี้เข้าประตูสวรรค์ทมิฬมาแล้วนี่คือข้อมูลของเขาเจ้าเอาไปศึกษาก่อนแต่ห้ามล่วงเกินเขาเด็ดขาดชายผมแดงพยักหน้าแล้วส่งม้วนคัมภีร์หยกให้อีกฝ่ายราวกับเขาเชื่อใจอีกฝ่ายมากเมื่อหญิงสาวชุดม่วงรับคัมภีร์หยกมาก็กล่าวตอบรับและหายไปจากห้องปิดตายนี้ทันที หลังจากที่ชายชราผมแดงสะบัดแขนเสื้อรัศมีลำแสงก็สลายหายไป ในขณะเดียวกันกำแพงหินก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมีชายวัยกลางคนสวมชุดคลุมนักพรตปรากฏขึ้นมาที่ด้านหลังของชายชราผมแดงแล้วพูดขึ้นทันทีว่า ท่านหัวหน้าใหญ่สินค้าประมูลชิ้นสุดท้ายเข้ามาที่คลังของพวกเราแล้วขอรับ ดีมากของเหล่านี้มีมูลค่าสูงมากให้เจ้าหน้าที่ของกลุ่มพันธมิตรของเราตรวจสอบรายชื่อให้ดีต้องไม่ให้เกิดความผิดพลาดแล้วอีกอย่างให้คนเตรียมตัวผู้คุ้มกันคุมงานประมูลครั้งนี้ให้ดีจะต้องถูกตรวจสอบมากกว่าสามรอบชายชราผมแดงสั่งการลงไป ทางด้านหานลี่ที่เพิ่งผ่านเข้าประตูแสงขนาดใหญ่มานั้นเขาสัมผัสได้ถึงแสงสว่างด้านหน้าอย่างเดียวเท่านั้น จากนั้นตัวของเขาก็ปรากฏขึ้นที่แท่นหินหนึ่งที่มีขนาดมากกว่าสิบจ้าง หลังจากที่เซเวียพวกจูกัวเอ๋อและคนอื่นๆตามมาครบแล้วด้านล่างเขาของเขาเป็นเขตอาคมส่งตัวอันหนึ่ง หานลี่กวาดสายตามองไปรอบๆสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย รอบข้างของเขามีเพียงต้นไม้ขนาดใหญ่หนึ่งต้นแหล่งน้ำอีกหนึ่งที่อยู่ตรงแท่นหินและมีถนนคดเคี้ยวที่ทอดยาวออกไป หานลี่เงยหน้าขึ้นไปมองบนท้องฟ้าเขาเห็นเพียงเพดานหินสีเทาขาวสูงจากพื้นดินหลายพันจั้งแล้วมีหินงอกหินย้อยจำนวนมากทอดยาวไกลสุดลูกหูลูกตา เหมือนพวกเขาจะอยู่ในโลกเบื้องล่างทุกๆลี้จะมีจุดกำเนิดแสงสว่างขนาดเท่ากับหัวคนเมื่อมองไปไกลๆจะเห็นว่าดวงดาวพร่างพราวเพราะมันมีแสงสีขาวเหมือนกับแสงตะวันในชั้นใต้ดิน แต่เมื่อหานลี่ใช้จิตสัมผัสสำรวจแท่นหินอีก เจ็ดแปด อันก็เหมือนว่ามีคนอื่นๆอยู่ด้วย ดูเหมือนว่าเขตอาคมส่งตัวมายังโลกเบื้องล่างจะไม่ใช่แค่ทางเข้าของประตูแสงของเทือกเขาเฮยเจียวแล้ว เมื่อหานลี่ใช้จิตสัมผัสเพิ่มขึ้นในระยะไกลเขาก็สามารถสัมผัสอะไรบางอย่างได้ในระยะสิบลี้ทำให้จิตสัมผัสของเขาเกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อย หานลี่ยิ้มขึ้นเบาๆจากนั้นก็เดินลงจากแท่นหินอย่างไม่ใส่ใจและเดินไปตามทางเดินคดเคี้ยวทอดยาวนั้น เซวีพวกจูกัวเอ๋อบรรพชนฮวาสือและคนอื่นๆก็เดินตามเขาไปทันทีพร้อมกับสำรวจรอบๆไม่หยุด เมื่อเดินไปข้างหน้าประมาณ สามถึงสี่ ลี้เขาก็เห็นปากทางที่เชื่อมต่อถึงกัน ด้านข้างของทางแยกมีกระท่อมขนาดใหญ่สีเขียวสร้างเอาไว้อยู่ด้านในมีชาวต่างเผ่าสิบคนนั่งอยู่ด้านใน เห็นได้ชัดว่าคนพวกนี้แบ่งออกเป็น เจ็ดถึงแปด กลุ่มบางคนก็กำลังพูดคุยกันด้วยเสียงเบาบางคนก็นั่งหลับตาอยู่ราวกับว่าพวกเขากำลังรออะไรบางอย่าง ในกลุ่มของพวกเขามีเด็กอายุประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง สามคนถักผมเปียฟันขาวปากแดงสวมชุดเครื่องแบบสั้นๆกำลังลำเลียงชาจิตวิญญาณและจานผลไม้ขึ้นมาวางไว้ที่โต๊ะ เมื่อหานลี่เห็นดังนั้นเขาก็หรี่ตาแต่ก็ยังก้าวเดินต่อไปไม่หยุดเขาเดินไปพร้อมกับคนอื่นๆชนต่างเผ่าในโรงน้ำชาที่เห็นว่ามีผู้มาใหม่พวกเขาก็กวาดสายตามองมาที่หานลี่ หลังจากที่คนส่วนใหญ่สามารถจับระดับการฝึกฝนของหานลี่ได้นั้นสีหน้าท่าทางของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมากแววตามีความเคารพเพิ่มขึ้นหลายส่วน ในตอนนั้นเมื่อเซวีผู้เห็นชาวต่างเผ่าจำนวนมากในกระท่อมนางก็พูดขึ้นมาว่า ท่านผู้อาวุโสหานที่นี่น่าจะเป็นสถานที่ต้อนรับแขกของกลุ่มพันธมิตรการค้าเฮ่อเหลียนบุคคลภายในที่มาเข้าร่วมการประมูลจะต้องรออยู่ที่นี่เพื่อให้คนของการค้าเฮ่อเหลียนส่งคนออกมารับแม้ว่าพวกเขาจะมีเทียบเชิญแต่ก็ไม่สามารถเข้างานได้โดยตรง อย่างนี้นี่เองกลุ่มการค้าเฮ่อเหลียนช่างระวังตัวจังเลยนะหานลี่พูดพร้อมยิ้มน้อยๆในตอนนั้นพวกเขาก็เดินเข้ามาใกล้กระท่อมหลังๆนั้นมากแล้ว จึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่านอกจากชนต่างเผ่าสองสามคนแล้วนอกจากนั้นจะเป็นคนที่อยู่ระดับหลอมศูนย์เท่านั้น เด็กสามคนนั้นเมื่อเห็นหานลี่เดินเข้ามาก็รีบออกจากกระท่อมแล้วโค้งคำนับหานลี่อย่างมารยาทในตอนนั้นเองเหมือนพวกเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ทันใดนั้นมีเสียงไพเราะเสนาะหูดังขึ้นมาจากด้านบนของกระท่อมหลังนั้นอักษรรูนสีขาวจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นเมื่อหันหลังกลับไปมองก็เห็นเป็นจานหยกสีขาวขนาดใหญ่ปรากฏออกมา บนจานหยกเกิดระลอกคลื่นขึ้นเขตอาคมแสงชนิดหนึ่งสว่างวาบทันใดนั้นก็มีหญิงงามสวมชุดนางในสีม่วงปรากฏกายขึ้น ยินดีต้อนรับเจ้าค่ะ ไม่รู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของใครวินาทีนั้นทุกคนที่อยู่ในกระท่อมก็หันไปมองหญิงสาวที่อยู่บนจานหยก เงาคนบนจานหยกนั้นคือสาวงามในชุดนางในสีม่วงแม้ว่าพวกเขาจะไม่เห็นใบหน้าทั้งหมดเพราะมีผ้าปิดครึ่งหน้าด้านล่างของนางอยู่แต่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้เห็นนางก็อดใจเต้นตึกตักกับนางไม่ได้ หลังจากที่หญิงสาวคนนั้นปรากฏตัวขึ้นสายตาของนางก็ทอดมองมายังด้านล่างกว่าสายตามองเล็กน้อยแล้วหยุดที่หานลี่ ไม่ทราบว่าผู้อาวุโสท่านนี้คือบรรพชนหานจากเผ่ามนุษย์หรือไม่ข้าน้อยเฟยอวินได้รับคำสั่งให้นำพาท่านไปยังเรือนรับรองพิเศษเทียนเจ้ากะหลังจากที่หญิงสาวผู้นั้นคำนับหานลี่อย่างนอบน้อมแล้ว นางก็ถามอีกฝ่ายด้วยความเคารพ ที่แท้ก็คือแม่นางเฟยหยอนนั่นนั่งข้านั้นมาจากเผ่ามนุษย์จริงแต่ไม่ทราบว่าคนที่สั่งการเจ้ามาคือ หลังจากที่หานลี่ใช้สายตาสำรวจแม่นางคนนี้แล้วเขาจึงถามขึ้นด้วยความสนใจ แน่นอนว่าข้าทำตามคำสั่งของใต้เท้าหมิงซึ่งเป็นคำสั่งของหัวหน้าใหญ่ด้วยสถานะที่ไม่ธรรมดาของผู้อาวุโสหาน ดังนั้นจึงต้องจัดห้องรับรองสูงสุดและบริการที่ดีที่สุดหญิงสาวชุดม่วงผู้นั้นพูดออกมาอย่างไม่ครุ่นคิด การรับรองระดับสูงสุดพระเจ้าระดับมหาเมธีมาถึงที่นี่แล้วสินะ เกรงว่าจะไม่ใช่แค่ระดับมหาเมธีทั่วไป ชนต่างเผ่าคนอื่นๆที่อยู่กระท่อมหลังนั้นเมื่อได้ยินสิ่งที่แม่นางคนนั้นพูดก็เกิดความโกลาหลขึ้นหมิงจุนข้าเคยได้ยินชื่อสหายท่านนี้มาก่อนคาดไม่ถึงว่าเขาจะเป็นหนึ่งในกลุ่มพันธมิตรการค้าเฮ่อเหลียนของพวกเจ้าด้วยดีมากนำทางพวกเราไปเถอะหานลี่พยักหน้าแล้วพูดเบาๆเชิญทางนี้เจ้ากะท่านอาวุโสสาวชุดม่วงโน้มตัวเล็กน้อยและขยับออกไปที่ขอบของจานหยก หานลี่และคนอื่นๆก็ขยับกายและขึ้นไปยืนบนจานหยก จากนั้นหญิงสวมชุดม่วงก็ใช้มือข้างหนึ่งไร้คาถาจานหยกก็ค่อยๆขยับขึ้นวงแหวนแสงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่กลางอากาศเกิดระลอกคลื่นจานหยกและคนบนจานหยกก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว เมื่อหานลี่ปรากฏตัวอีกครั้งด้านหน้าของเขาก็เป็นพระราชวังสีทองหลังใหญ่งดงามอย่างมาก ตำหนักนี้มีขนาดหลายหมู่แต่ตรงกลางของมันก็มีจานหยกปรากฏอยู่ คารวะผู้อาวุโส กลางห้องโถงใหญ่มีหญิงสาวสวมชุดนางในสิบสองคนรออยู่ที่นั่นนานแล้ว เมื่อเห็นหานลี่เข้ามาพวกนางก็ทยอยถอนสายบัวเพื่อทำความเคารพหานลี่ เมื่อหานลี่เห็นดังนั้นก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก ผู้หญิงทั้งสิบสองคนนี้เหมือนจะอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด เห็นได้ชัดว่าไม่ได้มาจากเผ่าเดียวกันบางคนมีเขาอยู่บนหัวบางคนมีผิวสีเขียวอ่อนแต่ละคนก็มีความงามอย่างมากในมือของพวกนางจะถือกระถางกำยานคทาอยู่อี้คล้ายไม้เกาหลังแส้ขนจามรีและอุปกรณ์อย่างอื่น แต่ที่หานลี่สนใจมากกว่านั้นคือสาวน้อยทั้งสิบสองคนแม้ว่ายังจะอายุน้อยแต่ทุกคนอยู่ในระดับก่อกำเนิดทั้งสิ้น นี่มันหานลี่หรี่ตามองเล็กน้อย ผู้อาวุโสอย่าเพิ่งแปลกใจนี่คือสาวงามที่กลุ่มพันธมิตรของพวกเราเลี้ยงดูมาเด็กสาวทุกคนโตมาจากดอกไม้และน้ำผึ้งร่างกายสามารถแผ่กระจายกลิ่นหอมจากดอกไม้นับร้อยชนิดทุกคนล้วนมีปราณ หยินบริสุทธิ์รักษาพรหมจารีอยู่เสมอหากทำเป็นเตาหลอมมนุษย์ย่อมได้ประโยชน์อย่างมากตามกฎของกลุ่มพันธมิตรของพวกเราแล้วทางเราจะเสนอให้พวกนางติดตามแขกมีเกียรติระดับสูงสุดของพวกเราพวกเจ้ามานี่ยังไม่มาคารวะเจ้านายคนใหม่ของพวกเจ้าอีกหรือสาวชุดม่วงอธิบายโดยไม่กระพริบตาพร้อมสั่งเด็กสาวทั้งสิบสองด้วย คารวะนายท่าน แม้ว่าพวกนางทั้งสิบสองจะยังคุกเข่าอยู่เช่นเดิม แต่คำเรียกขานของพวกนางก็เปลี่ยนไปแล้ว สาวงามหือหือพันธมิตรของพวกเจ้าช่างใจกว้างเสียจริงในเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าน้อยแซ่หานก็ไม่ขอเสียมารยาทพวกเจ้าลุกขึ้นมาก่อนเถอะกัวเอ๋อข้ายกพวกนางให้เจ้าเป็นการชั่วคราวหานลี่หัวเราะหือหือแล้วรับของขวัญที่ได้มาอย่างไม่เกรงใจ